สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้า ยายน้อยมาอีกแล้วจ้ะ ยายน้อยสวิตเซอร์แลนด์ พากินพาแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ได้อีหยังวะตี ขนมจีน ขนมจีนลูกชิ้นปลา ปลากระป๋องจ้ะพี่น้องจ้า แซ่บๆนำกันเด้อ พาแซ่บอีกแล้วจ้ามื้อนี้ แซ่บๆนัวๆ อาหารอีสานบ้านเฮาจ้ะพี่น้องจ้า อาหารเลิศรส รสเด็ดของคนเมืองนอกจ้ะ กินง่ายสบายท้อง พี่น้องเอ้ย มาเด้อ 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 พูนใส่ลูกโดดนำ บอกไปก็กลืนน้ำลายไปนำ พี่น้อง มาเด้อจ้า แซ่บๆนำกันจ้า พี่น้องจ้า ใส่ผักเนาะจ้า มื้อนี้ก็พาแซ่บคือเก่าจ้ะพี่น้อง ใส่ไปอย่างนี้เลย ต้นหอม ว่าแม่นต้นหอม ผักชีพี่น้อง หอมคักหอมแน่ ใส่ถั่วงอกจักหน่อย ถั่วงอกโรย อันนี้เหลือมื้อวานนี่จ้ะ ถั่วงอกคือกัน เหลือนิดเหลือหน่อยเราก็เก็บใส่ถุงไว้เนาะจ้ะ กินได้เหมือนกัน แซ่บคือกันจ้ะพี่น้องจ๋า เน้นเส้นเด้อจ้ะพี่น้อง เน้นเส้นกับผัก ผักสดๆ ผักสดๆ มีวิตามิน อันนี้ก็หมู่เพิ่นไปเมืองไทยเพิ่นเอามาให้จ้ะ สีมันก็สิออกเป็น มันอมน้ำมาเนาะจ้ะ นั่งเครื่องมาพี่น้อง กินได้อยู่ บ่ทันได้เสีย กินลองเบิ่งแล้ว โอ้ มื้อนี้มีเม็ดกระถิน พี่น้องเอ้ย เอาเรียบร้อยแล้วจ้า มามาพี่น้อง แซ่บๆนำกันจ้า โอ้ เป็นตาแซ่บแท้มื้อนี้ ลูกชิ้นมาจ้ะ อือหือ แซ่บอยู่พี่น้อง มาเด้อ เน้นผัก ขนมจีนน้ำยาป่า ทำเองกินเองคือเก่าจ้ามื้อนี้ มาพี่น้อง โอ้ย เบิ่งเส้น จัดเลยจ้ะ แซ่บคักหน่อย เอาบักพริกมากัดจักหน่อยนะ พริกหน่อย เผ็ด ขนมจีนก็เฮ็ดง่ายๆเนาะจ้ะ พี่น้องจ๋า ต้มน้ำขึ้นฮ้อนๆ เฮาก็ตำเครื่อง ตำปลากระป๋องทูน่าจ้ะ ตำใส่พริก กระชาย ขาดบ่ได้คือกระชายเนาะจ้ะ หอมหัวแดง ตำไปเลยบัดนี้ให้ละเอียด หม้อเดือดๆ ใส่ลงหม้อ ใส่ข่าใบมะกรูด ลงไปเลย บักพริก พริกสด แบบนี้จ้ะ เครื่องปรุงกะน้ำปลาร้านัวๆ ขาดบ่ได้ ปลาร้านัวๆ ผงรสดี แล้วก็ผงนัวเนาะจ้ะ ใส่ไปโลด ซิมเบิ่งว่าจะเอาแบบใดเนาะจ้ะ เติมน้ำตาลไปนิดนึงพี่น้อง ต้มไปได้พักหนึ่งเฮากะเติมลูกชิ้น เติมเสร็จเฮากะใส่โรยต้นหอมผักชี แซ่บพี่น้อง แซ่บขนาด นี่ก็เฮ็ดหม้อบักใหญ่หนึ่งจ้ะ กินได้หลายมื้อ จากหม้อใหญ่ก็เติมมาเป็นหม้อน้อย หม้อน้อยลงน้อยลงพี่น้อง <laughs> ของแซ่บมันอยู่ตรงนี้จ้ะ ยิ่งค้างคืนเนาะ 2-3 มื้อแฮงแซ่บพี่น้อง คลิปนี้อาจจะยาวจักหน่อยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า บ่ได้ตัด ไม่ตัดคลิป ก็เลยกิน กินนานหมดอ่ะพี่น้อง เว้ามาแล้วก็ยาวเกินไปเนาะคลิปพี่น้องจ๋า เอาส่ำนี้ก่อนจ้า ยายน้อยขอกินขนมจีนแซ่บๆด้วยจ้าพี่น้อง เอาไว้คลิปหน้าสิพากินกับข้าวอีหยังอะ ติดตามเบิ่งกันได้อจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนจ้าพี่น้องจ๋า บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ เฮงๆ ปังๆ ทุกบ้านทุกหลังเด้อจ้าพี่น้อง